สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะฝนชวนทุกคนนะคะมาเข้าครัวนะคะ จะพาทุกคนนะคะมาทำขนมบัวลอยนะคะ ขนมหวานเนาะ เครื่องส่วนผสมอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่แบบเหมือนที่บ้านเราอะเนาะก็ อยู่ต่างแดนอะนะก็ต้องเข้าใจนะคะ ก็ <laughs> ทำเท่าที่มีเท่าที่จะกินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ นี่นะคะมันส้มนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นฟักทองก็ได้นะคะ ฟักทองพวก อะไรอะฟักทอง มันฝนเคยใช้เอ่อมันฝรั่งนะคะ ก็ทำได้เหมือนกัน นะคะก็ก็บี้นะคะ อันนี้ฝนต้มแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคนก็ <laughs> ยังไงอะ คือแป้งมันนั่นอะ ฝนก็จะใส่ หมดเลย นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมน้ำเนาะ จากนั้นเราก็จะนวดมือนะคะทุกคน นี่นะ เราก็จะมาปั้นกันนะคะ ใครอยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กอะไรยังไงก็ปั้นนะคะ คือถ้าใครมีแป้งนวลนะ ก็โรยแป้งนวลนะทุกคน แต่ว่าฝนอะ เล่นเท <laughs> เทแป้งหมดเลยนะคะ ก็เลยแบบไม่เหลือแป้ง แป้งข้าวเหนียวเลย ปั้นเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ คลอแคเลมากเลยอะแบบ <laughs> มันก็ไม่ได้กลมเนาะแล้วก็มีลูกใหญ่ด้วยนะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะฝนก็ต้มน้ำแล้วนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันนะคะ ฝนก็จะต้มก้อนเล็กก่อนนะ โอ๊ยติดกันนะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย สีสวยนะ แต่ว่ามีแค่สีเดียวเนาะ ลอยแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ สีสวยอะ ดูสิ สีสวยมาก <laughs> เราก็จะตักน้องออกแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เทลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปต้มที่เหลือต่อนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นน้ำกะทินะคะทุกคน คือ ฝนหามะพร้าวไม่มีนะคะ ฝนก็เลยเอาเขาเรียกอะไรกาก ที่เขาไว้โรยขนมอ่ะ เป็นกากมะพร้าวค่ะ ที่เขาไว้โรยขนมเนาะ แบบเป็นแห้งนะคะ ฝนก็เอามาแช่น้ำร้อนนะ แล้วก็คั้นนะคะ <laughs> ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมากนะคะทุกคนสีอาจจะไม่เข้มข้นนะคะ แต่ว่ากลิ่นใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวนะคะ เอ่อ เคี่ยวน้ำกะทินะคะ น้ำตาลนะคะ ฝนใส่น้ำตาลไปหนึ่งแก้ว เยอะไปไหมอะ <laughs> นะคะ แค่นั้นนะคะ จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ สักพักนึงนะคะ แล้วค่อยเอาบัวลอยมาใส่นะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนก็นี่นะคะ บัวลอยของเรานะคะ ก็ใส่ลงไปเลย อุ้ย ต้มสักห้านาทีนะคะ แล้วก็ค่อยปิดไฟแค่นั้นแหละจบแล้วนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ฝนจะมากินให้ดูนะทุกคน มาแล้วมาแล้วนะคะ นี่นะ บัวลอยมันส้มนะคะของเรานะคะ ทำไมไม่กินตั้งแต่เมื่อวานตอนทำเสร็จนะคะ คือฝนชอบทานแบบเย็นๆน่ะ เออ ก็เลยเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน วันนี้ก็เลยจะมาทานให้ทุกคนดูนะคะว่ามันนุ่มนะคะ คือบัวลอยถ้าเราใส่พวกเอ่อฟักทองหรือว่ามันหรืออะไรเผือกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือแบบมันจะนุ่มมากกว่าแบบแป้งล้วนๆนะคะ มันจะนุ่มมากกว่ากัน คือแบบใช่อยู่กินตอนร้อนๆมันนุ่ม แต่ว่าถ้าเราไปแช่แข็งอ่ะ มันก็จะแบบแป้งมันจะแข็งๆอะค่ะ มันจะไม่ไม่นุ่มนะคะ วันนี้เราก็จะมาชิมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ชอบ ฝนชอบกลิ่นแป้งข้าวเหนียวอ่ะ อืม คือแบบมันมันหอมอ่ะ นุ่มมากเลยนะทุกคน นี่ลูกใหญ่ <laughs> นี่ลูกใหญ่มากเลยนะ อืม นุ่มหนึบหนับมาก คือ ถ้าใครชอบหวานอีกนะ ก็คือเมื่อก่อนนะฝนทำฝนก็จะใส่น้ำตาลตอนที่เราผสมแป้งด้วยนะคะ มันก็จะแบบหวานในๆ อืม แล้วก็หวานน้ำกะทิด้วย อันนี้เป็นน้ำกะทิที่ทำจาก เอ่อ มะพร้าวแห้งนะคะ ก็แบบไม่อยากจะเชื่อว่าก็พอได้นะคะ แบบได้กลิ่นได้ คือกลิ่นหอมมากจริงๆ แต่ว่าสีอาจจะไม่ได้เข้มข้นหรืออะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกะทิกล่องเหมือนกะทิสดเนาะ แต่ก็พอได้ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ หมดแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะ อร่อยมากเลยทุกคน ก็ เอ่อ ลองไปทำดูนะคะ ก็อย่างที่ฝนบอกไปเนาะ ถ้าใส่พวก เอ่อ เผือกมันหรือว่าฟักทองอะไรเงี้ยนะคะ ในแป้งข้าวเหนียวด้วย มันก็ถ้าเราแช่ตู้เย็นอ่ะ มันก็จะไม่แข็งนะคะ ถ้าเป็นแป้งล้วนๆก็คือจะแข็งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะ ฝนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คลิปวิดีโอของฝนนะคะ เมนูต่อไปนะคะ กำลังจะมานะคะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ